สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมา ประกอบชุดคลัตช์ของเครื่องตัดไม้สามแปดศูนย์ศูนย์นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะประกอบชุดเฟืองขับน้ำมันเครื่อง เลี้ยงโซ่นะครับ ใส่ชุด ถ้วยคลัตช์นะครับถ้วยคลัตช์ตัวนี้จะเป็นแบบสเตอร์แหวนนะครับ แล้วก็มันจะมีแบบเป็นสเตอร์ มากับ ชุดถ้วยด้วยนะครับ มันจะมีสองแบบ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็สวมลงไป ชุดเขี้ยวตัวนี้นะครับมันจะรับกับ ชุดเขี้ยวเฟืองขับน้ำมันเครื่องตัวนี้ นี่ก็เป็น ลูกปืนถ้วยคลัตช์นะครับ ใส่จระบีหล่อลื่น ก่อนที่จะประกอบเข้าไปนะครับ ใส่จระบีหล่อลื่นก่อน ตามด้วยแหวนนะครับ แหวนตัวนี้เป็นแหวนเอ่อ รองคลัตช์นะครับไม่ให้ถ้วยคลัตช์ตัวนี้โยก นี่นะครับ ตามด้วยคลัตช์อัตโนมัตินะครับตัวนี้ จากที่ใส่ชุดคลัตช์ตัวนี้เข้าไปแล้วครับเราจะมา ขันแน่นนะครับขันแน่นก็ ตอกนะครับสวนไปทางนี้นะครับ ครั้งเดียวพอนะครับ ไม่หลุดนะครับ วิธีการถอดนะครับ เราจะถอดเราจะสับ ชุดคลัตช์นะครับ ทางด้านนี้นะครับ ตอกลงไปแรงๆนะครับหนึ่งครั้ง ก็หลุดแล้วนะครับครับก็มีเท่านี้นะครับกับวิธีการ ถอดแล้วก็ใส่ ชุดคลัตช์ของเครื่องตัดไม้ สามแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ หากมีข้อสงสัยและมีข้อติชมใดๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ ด้านล่างเลยนะครับ สวัสดีครับ